โอเคนะผมก็สวัสดีครับมาอยู่ผมเล็กคือนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันใน map Beast Force ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆเปลี่ยนฝั่งนะครับผมว่าเปลี่ยนยังไงโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับจุดฝ่ายนะผม อันนี้ก็คือ ระบบฝ่ายนะผม NPC ที่แบบให้เราเลือกว่าจะไปอยู่ฝ่ายไคจูหรือว่าฝ่ายมนุษย์นะผมนี่ buff ฝ่ายมนุษย์ก็ประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ อันแรกก็มีโอกาส 15% ที่เราจะ reload ammo reload กระสุนนะผมในการโจมตีด้วย melee นะ attack นะครับผมถ้าเราใช้แบบ อาวุธระยะใกล้ตีไปเรื่อยๆเนี่ยจะมีโอกาส 15% reload กระสุนปืนนะครับผมอ่ะอันที่ 2 คือ นะครับจะเพิ่ม damage 1%ต่อปาร์ตี้ในทีมนะครับผมหรือว่าแบบต่อ1คนในปาร์ตี้นะครับผมถ้ามีในปาร์ตี้มี 10 คนก็เพิ่ม 10% อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมว่าผมนะ อันนี้ take damage นะผม from ไคจู 20%ก็คือรับ damage น้อยลงนะผม รับ damage น้อยลงจากไคจูเนี่ย 20% นะครับผมแล้วก็ รับ damage น้อยลงจากผู้เล่นเนี่ย 10% นะฮะในร่างมนุษย์ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับฝั่งมนุษย์โอเคเปลี่ยนฝั่งนะผมทำยังไง ก็เดินตามผมมานะฮะ เดินมาตรง มันจะมี NPC นะครับผม up rank ตรงนี้ใช่ไหมนะครับผมให้เราเดินไปทางซ้ายนะครับ นี่จะมี NPC ที่เปลี่ยนฝั่งอยู่ยืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมเราก็คุยกับเขานะฮะ นี่คุยไป วัตถุดิบที่เราต้องใช้เปลี่ยนฝั่งนะครับผมก็คือ Beast Cell นะครับผม25 อัน นะครับผมค่อนข้างเยอะเลยนะ ซึ่ง แน่นอนว่าผมเปลี่ยนแน่ๆนะครับผมเอาเลยนี่เปลี่ยนให้ดูเลยนะครับผมปุ๊บ เปลี่ยนแล้ว Beast Cell ผมหายไป <laughs> หายไปเลย นะครับหลังจากเปลี่ยนฝั่งแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนฝั่งเลยหรือว่าให้เราเลือกใหม่นะครับ เราลองกลับไปดูที่ NPC เลือกฝ่ายนะครับผม ปุ๊บเรากดมาดูโอเคเราสามารถเลือกใหม่ได้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่า เกมนี้เด่นๆมันก็คือไคจูนะ ร่างมนุษย์ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ นะครับผมก็จะเอาปืนเอาฝั่งไคจูดีกว่านะครับนี่อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนฝั่งให้ดูนะครับผม โอเคพอเป็นฝั่งไคจูแล้วเนี่ย นะฮะ buff ของไคจูก็คืออันนี้อันแรกนะครับผม อันแรกเนี่ย reduce damage taken by 25% while in kaiju form นะครับผม จะถึกขึ้นนะครับผมในร่างไคจูเนี่ยถ้าเราอยู่ร่างไคจูเนี่ยจะถึกขึ้น 25% นะ อันที่2คืออะไรนะครับผม อันนี้เหมือนอันแรกมากกว่านะครับผมใช้1เนี่ย1 point 150เมื่อไคจูในร่างไคจูฟอร์มนะผม melee attack จะมี 50% change to life steal อ๋อมีโอกาส 50% ในการโจมตีระยะใกล้ของไคจูนะผมจะดูดเลือดนะ เปลี่ยนเลือดนะผมให้กลายเป็น เปลี่ยน damage ให้กลายเป็น healing นะผม นี่เขาบอกว่า healing Stitch Pack อ๋อ กลายเป็นเข็มฉีดยาหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อ่ะ During Kaiju Form นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามันเปลี่ยนแน่ๆนะ50%เนี่ยเปลี่ยนให้การโจมตีของเราเนี่ยกลายเป็นการ healing หรือเปลี่ยนเป็นเข็มฉีดยาอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ จากเข็มฉีดยาเอา healing จากเข็มฉีดยาหรือเปล่า นะครับ อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ RY in Kaiju form นะครับผมอันสุดท้าย ในร่างไคจูเนี่ย ถ้า player manage to have beat remain they will gain 25% combat power and 25% heal back cooldown 5 วิอ๋อเป็น skill ที่ใช้นะครับผม Gain 25% combat นะครับผม ก็คือน่าจะเพิ่ม damage 25%แล้วก็เพิ่มเลือด 25%นะ หลังจากที่กดใช้นะครับผม น่าจะเป็น buff นะครับผม แต่ก็คุ้มนะ เลือกฝั่งไคจูนะ ผมว่าคุ้มนะ เพราะว่าเวลาเราสู้กับมอนหรือบอสเนี่ย ผมว่าใช้ร่างไคจูเนี่ยเฟี้ยวกว่านะ แต่แค่ buff ที่ 3 ของฝั่งมนุษย์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมนี่ ก็ประมาณนี้นะผมมาสอนเปลี่ยนฝั่งนะครับ ส่วนใครที่แบบได้ไคจู Berserk ในโทรศัพท์นะ ผมว่ามันเปลี่ยนยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆในคลิปนี้นะ มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ บอกมานะครับว่า เวลาเราต่อยอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยนะผมต่อยไป 5 ครั้งนะครับผมปุ๊บนี่ ให้กด skill ultimate นะฮะเนี่ยไม่รู้ในโทรศัพท์ผมยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะว่ามันเป็น skill ยังไงมันมีปุ่มอะไรบ้างนะครับ แต่ที่ใครต่อยเนี่ย5ครั้งปุ๊บนะครับผมกดเนี่ยไปกดที่ skill ultimate ของเรานะครับผมหรือกดที่ ปุ่มที่มันเปลี่ยนร่างเราเป็นไคจูนะครับผมเนี่ยต่อยตัวต่อยอย่างเงี้ยไป5ครั้งปุ๊บแล้วกด skill นั้นนะผม skill ultimate หรืออะไรก็ได้นะฮะแต่ต้องหลอดสีฟ้าเต็มด้วยนะ เอออย่าลืมนะผม บางคนแบบแปลงไม่ได้เพราะว่าหลอดไม่เต็มนะครับ หรือว่าแปลงไม่ได้เพราะว่าแบบกด skill ผิด หรือว่ากดไม่เร็วนะครับผมอาจจะต้องกดเร็วๆหน่อยนะ อันนี้เดี๋ยวถ้าผม ทำในโทรศัพท์แล้วก็จะมาสอนแบบละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็คร่าวๆนะเปลี่ยนฝั่งก็ประมาณนี้คลิปนี้ฮะประมาณนี้เลย นะฮะไว้เจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า